ดีจ้าพาพี่น้องมาเอาอีกแล้วพี่น้อง เอาไปเฮ็ดขนมจ้าเอาไปเฮ็ดขนมข้าวต้ม เอาไปทำเค้กพายขนม อันนี้เฮ็ดกากซากอยู่พี่น้อง เอาอันแก่ๆแก่จักหน่อย เพิ่นยังค่อยบ่เละ ถ้าเอายอดอ่อนๆเละ บะเสียงหักแหม <laughs> ยายให้พ่อใหญ่ไปห้าง ถ้าพ่อใหญ่เอาผักถ้าพ่อใหญ่ ให้เราไปซื้อครีม เอามาเฮ็ดขนม ให้พี่น้องเบิ่ง ว่าแกงได้อย่างเดียวติยายว่าซั่นบ่แม่นเฮ็ดขนมก็ได้ ยายจะทำพายขนมให้ดูจ้า พี่น้อง ไปซ้ำนี่ล่ะ เอาไปให้ บ่ไปหลาย เบิ่ง หั่นน่ะเพิ่นขึ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องหน่อแดงๆเพิ่นกำลังขึ้น นี่ เออโอ้ย ยายนั่งอั่นยายตกใจยายนั่งอั่นอิหยังก็ หมากตำแย นั่งหมากตำแย หั่นน่ะกำลังขึ้นแดงๆพี่น้อง หั่นน่ะกำลังขึ้นแดงๆเห็นบ่ แดงๆ แดงๆเอาไปซิมสั่นๆมั้ง เห็นบ่อันนี้อยู่ติดห้วยพี่น้องพวก หลายโพดบ่หวาดบ่ไหว ปีที่แล้วยายก็ตะลอนตะลอนไปทั่วทีป ธรรมแท้อยู่ใกล้ๆบ้านยายน่ะเห็นบ่ กากซากอยู่บ่ เห็นบ่ ฮะ มีแต่ลำใหญ่ๆหมักตำแง่ก็ได้ เพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ ปลาแดงจึ่งครึ่งอยู่พวกพี่น้อง หลายโพด เบิ่งต้นเพิ่นเปียง ต้นเพิ่นสูงอยู่เด้ เนื้อเพิ่นออกมาย่างเล่นเห็นบ่ ฝรั่งเพิ่นออกมาย่างเล่น มันสิเป็น ท่าเรือท่าน้ำเนาะเห็นบ่ เพิ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ป้าดตัวต้นสูงนี่อยู่นี่ต้นใหญ่แสดงว่าต้นใหญ่นี่ เงาใหญ่ ฝรั่ง เพิ่นออกมาย่างเล่น เห็นบ่ ฝรั่งเพิ่นออกมาย่างเล่น ยายถ่าพ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่ไปห้างมาร์เก็ต พี่น้อง อันนี้แม่เปิ้นแบบไรนี่ เพิ่นเป็นพวงไหม เพิ่นบ่ได้เป็นกลางคือผักกามนี่เพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นพวงออกมา คือบักองุ่นเนี่ย เพิ่นบ่ได้แตกกลางคืออันผักกุมนี่ มันสิมีแม่เปิ้นสองอย่างเลยเนาะยายว่า กำลังแตกดอก ต้นแค่คือว่าเห็นออก สะพานรักสารสิน <laughs> ทางปั่นจักรยานพี่น้อง ยายเคยมากับอัน ลูกชายเนี่ย นี่ทางนี่แหละที่มาปั่นกับลูกชาย อาทิตย์นี้สิโทรหาลูกชายกัน ชมวิวพี่น้อง ชมวิวอันนี้ยามเช้ามาเด้นี่ นั่นยายเก็บอยู่หั่น สุดสะพานทางนั้น มีหลายหม่องโพดพี่น้อง อันนี้หมู่บ้านนั่น หมู่บ้าน หมู่บ้าน มาแดดออกดีๆเพิ่นก็มานั่งนั่นโต๊ะนั่งพักผ่อนอยู่หั่นเห็นบ่ โต๊ะ โต๊ะนั่งเล่นในชุมชนหมู่บ้าน เพิ่นสิออกมาย่างหรือผู้ใด พังมานั่งพักผ่อนนั่งกินข้าวกินกาแฟ ชมวิวอยู่นี่พี่น้อง ทางปั่นจักรยานดีบ่ ดีเนาะพี่น้อง อันนี้ยายเก็บอยู่หั่นเห็นบ่นั่น <laughs> นั่นน่ะต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องหลายโพดผัก หลายแห้ง อันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งยายอยู่หมู่บ้านทางพี่อันนี้อยู่หมู่บ้านหนึ่ง เห็นบ่ จักหน่อยต้นต้นดอกแคออก ต้นดอกแคออกต้นไม้ออกดอกออกยอดเป็นพุ่มก็สิเป็นหุ่ม ดอกแคก็สิไปขาวไปเบิดนี่นี่ต้นแคเด้ ดอกแคป่านี่สิขาวไปเบิดโต๊ะนั่งกินข้าวอยู่หั่น นั่งเล่นนั่ง บรรยากาศดีพี่น้อง อากาศดี ย่างไปย่างมาแม่นหยังล่ะพี่น้อง คือมาออกจั่งซี้ ยายเคยเห็นตั้งแต่อันพี่น้องเก็บ นี่แหม เอ้า คือมาออกจั่งซี้ <laughs> เห็นบ่ นี่ คือมาออกจั่งซี้ล่ะ เอ้า อือแปลกเนาะ นี่แหม เห็นบ่ คือมาออกจั่งซี้ยายเคยเห็นเพิ่นเก็บอยู่ แต่ยายบ่รู้ผักอิหยังบุ นี่ เพิ่นออก เห็นบ่ อื้อ เฮ้ยสร้างว่ะ เออ พู้นน่ะ ออกทั่วทีปทั่วแดนเนาะเพิ่นนี่ พี่น้อง มีสองชนิด นี่ เห็นบ่ อันนี้สีขาว ฮะ สีขาวกับสีม่วง สีขาวกับสีม่วง ใบก็คือกันเด้ ฮึแม่นคล้ายๆว่าตัวผู้ตัวเมียบ่พี่น้อง <laughs> ยายก็ฮ้องก็สิสังเกตนี่ล่ะ ก็คือหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ตัวเมียไปจั่งซั้นเนาะ คิดว่า งามเด้ ธรรมชาติสีม่วง สีขาว อันนี้เป็นกลุ่มสีขาวนี่ ยากเด้สิเห็น สีขาว นี่ โอ้ อือ ยามเช้าเสียงนกฮ้องม่วนม่วนพี่น้อง คือนกเว้ากัน ได้ยินบ่พี่น้อง สวนหลังบ้านยายเพิ่นเว้าซุมื้อซุมื้อนก เว้ากันยุ่ยใหญ่ยุ่ยใหญ่ยุ่ยใหญ่จะมาเอิ้นพ่อใหญ่มาฟังเนาะ สวนหลังบ้านยาย เบิ่งต้นเพิ่นสูงสูงต้นผักบุ้ง เพิ่นสิมีหมากมีดอกเด้พี่น้องต้นผักบุ้ง เดี๋ยวยายสิเก็บไปปลูกเมืองไทย อันใดที่กินได้ บ่ต้องไปย้านว่าอั่นเอาไปแพร่มันออกหลายย้านแต่มันบ่ออกเนาะพี่น้อง ไม่เป็นไร มีที่เพิ่นอยู่ <laughs> ผักตำแยตำแยกินได้เด้อพี่น้อง เนี่ย กินได้ เก่งไล่เก่งได้ ฝรั่งเพิ่นกินเด้อพี่น้อง ผักตำแยฝรั่งเพิ่นกินนี่ เอาไปแช่เฮ็ดน้ำหมักไล่แมลงวันก็ได้นี่ ไล่พวกแมงพวกหยังนี่ ตำแยจ้ะ ตำแย ยายสิเอาเม็ด <laughs> เอาไปเบิด เอาเม็ดเพิ่นไปพร้อมเมืองไทย อือ อันใดกินได้เอาไปเบิด เนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกากซากอยู่พี่น้อง หลายโพดป่าเพิ่น หลาย กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง ยายท่าพ่อใหญ่ถ่ายคลิปรอ ถ่ายคลิปรอพ่อใหญ่ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องอะโซพี่น้องเบิ่ง เนี่ยรอไปรอมาท่าพ่อใหญ่เบิ่งหญ้าเอ็นยืด หญ้าเอ็นยืดตัวผู้นี่ เบิ่ง โอ้ยพู้นน่ะกำลังงาม พู้นน่ะ กำลังงามพี่น้อง โอ้หลาย ฟันสิงโตก็มีโอ้ยสะออนอีกแล้วยาย <laughs> ยายมัก ปีนี้ว่ามักมักไว้ฟันสิงโตพี่น้อง มักโอ้กำลังขึ้นหลายตัวเนี่ย กำลังขึ้นหลาย โอ้ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ กำลังขึ้นหลายพี่น้อง ปาดย่างไปย่างมา มาพ้อฟันสิงโตพุ่นน่ะกอเดียวเด้นี่พี่น้อง เบิ่งกอเดียวนะพุ่นน่ะ ปาดโธ่ พุ่น ปื๊ด เบิ่ง พุ่นน่ะ อุ๊ยฉันบ่ย่างก็บ่รู้บ่มาเห็น ฉันบ่ท่าพ่อใหญ่ย่างเลาะเบิ่งเลาะเล่น มันสิได้สองกีบซะบ่ เบิ่ง ปาดกอเดียวแหม สะออนเนาะพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะเป็นกอกออยู่ อุ้ยธรรมชาตินี่ยังสิมาสิงามแท้ ฮะ ธรรมชาติขึ้นเองพี่น้องเอ้ยกอเดียวเด้อพุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ ปาดโธ่ สุปีบ่งามปานนี้ จะฝนดีเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ อุ้ยอันนี้เด้แห้งๆนี่เหรอเฮาก็พ้อพี่น้องเบิ่ง นั่นน่ะ ปาดเม็ดสมบูรณ์คักเบิ่ง เบิ่งเม็ดเพิ่นพี่น้อง พุ่นน่ะเบิ่ง ปาดตัวเบิ่ง เป็นจุ่มๆอยู่ โอ้ย งาม ปาดติโธ่ งามแท้ งามแท้ตะลึงแล <laughs> มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค ร้องเพลงซะเถาะ งามหลายพี่น้อง บ้านเฮาก็สิว่าทางไปไร่ไปนาเพิ่นเนาะนี่ อันนั้นข้าวสาลีบ่ เพิ่นคือสิบ่เอาดอกมันบ่งามหญ้าก็ขึ้นหลาย พุ่นอันพู้นยังค่อยแม่น ข้าวสาลี เทิงๆไปแปลงพู้น อู้เบิ่ง หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ นี่หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ ยายมาพ้อไว้จั่งซี้ล่ะ ซั้นเพิ่นบ่ตัดหญ้ายายก็มาเก็บ นี่ เก็บไปปั่นเฮ็ดแทน แทนน้ำยานางนี่ ถ้าบ้านเราก็เอิ้นว่าดอกอิหยังก็ ดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเห็นบ่ อันฝรั่งนี่เพิ่นสิเอิ้นอิหยังบุ แต่เพิ่นสิออกคือดอกกระเจียวแต่ว่าเพิ่นเป็นสีม่วงนี่ เดี๋ยวยามมันออกดอกยายสิพามาเบิ่ง อาจสิเป็นดอกกระเจียวฝรั่งก็ได้พี่น้อง ยายเปรียบเทียบใส่ นี่บ้านเราก็ว่าดอกกระเจียว เห็นบ่ มันสิมีไปทั่วพื้นเลยเดะนี่ เนี่ยเพิ่นกำลังขึ้นเห็นบ่นี่ มีเนี่ยกำลังขึ้นนี่ เห็นบ่นี่กำลังขึ้น เพิ่นสิเป็นคือดอกไม้เด้ คือดอกกระเจียวแหมพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ เพิ่นสิมีดอกคือดอกกระเจียว ดอกคือกัน นี่ ดอกเพิ่นน่ะสีม่วง ฮะ เพิ่นกำลังขึ้น ตุปูติปิ นี่ อืม ไทยมีแบบใดก็สิมีคือกันไปเบิดเดะเนาะพี่น้อง มันข้างเคียงอะนะ เห็นบ่ ข้างเคียง ข้างเคียง นี่ บ้านเราก็ว่าดอกกระเจียว ช่วงนี้หน้านี้สิเขียว พื้นดินนี่เขียวไปเบิดเลยเด้พี่น้อง เขียวหยังเขียวหญ้า แล้วก็ดอกไม้นี่ธรรมชาตินี่มีแต่แบบงามๆเลย ทั่วประเทศสิเป็นแบบนี้ล่ะ พื้นเขียวดอกไม้ คือในแดนสนธยา <laughs> ยายก็เว้าบ่เป็น เพิ่นสิสวยแบบดอกไม้เพิ่นขึ้นมาเองแหมพี่น้อง ธรรมชาติแหม ใบไม้โป่งดอกไม้โป่ง ปีนี้หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ก็สิงามคือกันงามไปเบิดพี่น้องนี่ ปีที่แล้วฉันว่าบ่งาม งามไปเบิดปีนี้ ถ้ามาเก็บหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ ใบเพิ่นยาว ตัวเมียเพิ่นสิสั้น คือใบโพธิ์บ่ได้เต็มตะกร้าเด้อพี่น้องข้างล่างบ่มีนั่นเห็นบ่ <laughs> ป๊าดโถเบิ่งกำลังงามพี่น้อง เฮ้ย อันนี้ต้นอู้ ต้นผักติ้วต้นนี้ อื้อ น่ะต้นผักติ้ว นั่นน่ะเห็นบ่ เดี๋ยวไปดอกไม้ธรรมชาติ ต้นหญ้านี่ล่ะพี่น้อง กอหนึ่งหลายหลายพุ่นกอหนึ่งลิ้นใบก็งามพี่น้องยายสะออนแหม นี่ งามสะออนพันธุ์สิงโตปีนี้พี่น้อง เห็นบ่สวนข้าวบาเล่เพิ่นต้นข้าวบาเล่หรือต้นเบี้ยไปจั่งซั้นแหมพี่น้อง เห็นบ่ ต้นเบี้ยนี่ล่ะยายว่า สิแม่นต้นเบี้ย ต้นอันนี้ก็หลายหลายเลยพี่น้อง นี่ สิกินได้กินได้อยู่เด้ยายเห็นฝรั่งเข้าไปใน Google น่ะยายเห็นฝรั่งอ่าคือต้นฟันสิงโต สงสัยสิเป็นญาติเครือญาติพี่น้องกันเด้นี่ เพราะว่าอันสิเป็นดอกเหลืองๆแต่ว่าก้านเพิ่นสิยาว นี่ยายเห็นยายเข้าไปเบิ่งโคดเอ่อฝรั่งเขาเรียนรู้พืชผักอันของฝรั่งนี่แหม เนี่ย สิเป็นดอกเหลืองๆคือกันแต่ว่าก้านเพิ่นสิยาวกว่าดอกฟันสิงโต เพราะว่าใบเพิ่นคือกันนี่เห็นบ่ โอ้ยแสดงว่ากินได้ซั้นงามอยู่ เพราะว่ายายเห็นผ่านตานะยายเข้าไปเบิ่งพวกฝรั่งเพิ่นเรียนนะ เรียนคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง โคตรฝรั่งอ่ะเพิ่นเรียนผู้เรียนรู้เอ่อ ยาสมุนไพรคือบ้านเฮาเป็นกลุ่มเห็นบ่ ผู้ใหญ่ผู้ใดอยากสื่อสารต่อๆไปเป็นรุ่นๆรุ่นๆจั่งซี้ฝรั่งก็คือเฮาเด้พี่น้อง นี่ สิแม่นอยู่ดอกยายว่าเพราะว่ามัน นี่แม่นแม่น แน่นอนเลย แม่น ซั้นบ่ท่าพ่อใหญ่ยายก็บ่รู้ย่างมาเล่นพี่เนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากรู้ถ่ายรูปถ่ายรูปไปแล้วเอาไปค้นใน Google Google มันกดเบิ่งเขาสิบอกเลยว่าผักพืชนี้กินได้บ่กินบ่ได้ กินเป็นจั่งใดจั่งใด เขาก็กินคือกันอันไอ้ไอ้ผักบุ้งฝรั่งน่ะพี่น้อง ผู้ใดว่ามีสารพิษบ่ ลองเอาชื่อในอั่นในเฟซยายน่ะไปค้นเบิ่งเด้อฝรั่งเพิ่นกินเด้ ใครว่ามันเป็นพิษ ถ้าเป็นพิษฝรั่งเขาจะกินทำไมเนาะ ยายก็เคยได้ยินเพิ่นว่า กินน้อยกินหลายมันเป็นพิษ ยายกดเข้าไปเบิ่งไอ้ยะฝรั่งเพิ่นกินเฮ็ดขนมกะต้นนี่แหม เพราะว่าผักบุ้งฝรั่งน่ะเพิ่นสิคือบอนส้ม บอนส้ม บอนส้มที่ยายถ่ายให้เบิ่งน่ะ ส้มๆคือกัน บ่บ่เป็นหยังยายว่าบ่มีพิษดอกร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ผักบุ้งบ่มีพิษเด้อพี่น้อง ล้านเปอร์เซ็นต์ฝรั่งเพิ่นก็กิน พายกาต้นนั่นพายขนมยายายสิเฮ็ดให้เบิ่งอาจคลิปนี้อาจสิยาวยายอาจสิเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง วิธีกินเอ่อผักบุ้งฝรั่งน่ะ เขาว่ามันไม่มันมีพิษอะมันบ่มีพิษดอกพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นก็กิน มีพิษจั่งใดยายสิเอาเม็ดไปปลูกเมืองไทยถ้าเบิ่งโลด <laughs> อืม อนุรักษ์ไว้ อันไหนกินได้เอาไปปลูกเบิดอะพี่น้อง เอาไปแพร่อยู่บ้านยายพู้น กำลังเฮ็ดหม้องกำลังถมที่ ถ้าปลูกผักปลูกหญ้าปลูกสารพัด สมุนไพร ตำแยผักทุกอย่างกำลังงามพี่น้อง จักหน่อยเป็นดอกก็บ่งามแล้ว เป็นดอกเป็นหมาก ผักตำแยเดะนี่ ตำแยก็สิเอาในไป เอาในไปบ้าน เบิ่งเปียง เบิ่งงามบ่ คือผักกาดหินกินได้เด้พี่น้อง ฝรั่งเขาเรียนรู้เขาก็เอาไปเฮ็ดน้ำชา เอาฝรั่งเขากินเขาสิบ่ให้มันออกดอก เขาสิเอาแต่ต้นมัน บ่ให้มันออกดอก เขากิน กินแบบบ่ทันออกดอก ยายสิถ่ายรูปเอาไปศึกษาอีก ก่อนหน้านั้นหน้านั้นยายก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้กับ อั่น เฟซฝรั่งนี่พี่น้อง เห็นบ่ใบฟันสิงโตกับอันนี้เพิ่นสิคือกัน ยายสิเอาให้เบิ่ง นี่ อันนี้ใบฟันสิงโต บัดนี้มาเบิ่งผักอันนี้นี่คือกันเด้เห็นบ่ คือกันแตกแง้มบ่คือกันนี่ ถ้าถ้าอันนี้เป็นดอกยายสิมาอั่น ยายสิมาเรียนรู้ใหม่ นี่ เพิ่นกำลังสิออกดอก ใบเพิ่นคือฟันสิงโตเห็นบ่ นี่ สายพันธุ์เดียวกันแต่คนละอย่างยายว่า เบิ่งฟันสิงโตสอยๆคือกัน ดอกดอกน้อยแต่สี อันนี้สิดอกน้อย สีเหลืองคือกันสีเดียวกัน โอ้ยได้เป็นกีบยาวพ่อใหญ่มาแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่มาแล้ว ยายก็สิขอลาซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปพุ่นน่ะควักเอาแล้ว แล้วไปซื้อของเฮ็ดขนมให้ยาย บ๊ายบายขอบคุณค่ะ